สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Amora Beth นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักรายเดือนนะคะ ของเดือนพฤษภาคม 2563 นะคะ สำหรับท่านใดที่ยังไม่ทราบลัคนาราศีของตัวเองนะคะ สามารถตรวจเช็คที่อาจารย์ได้นะคะ อาจารย์รับตรวจเช็คแบบมีค่าครูนะคะ แต่สำหรับท่านใดที่ยังไม่ทราบเลยก็ยึดหลัก ราศีตามวันที่ที่อาจารย์เขียนไว้นะคะ เพราะอาจารย์ใช้หลักของ ศาสตร์ตะวันตกนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูดวงของแต่ละราศีกันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่นะคะ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ เผื่ออาจารย์ลงคลิปใหม่ในวันข้างหน้า เดี๋ยวก็จะแจ้งเตือนให้ท่านได้ทราบนะคะ ของทุกๆเดือนทุกๆคลิปที่อาจารย์ได้ลงทาง YouTube นี้นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแต่ละราศีจะเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย ต่อไปก็มาถึงคิวของราศีเมถุนนะคะ ใครที่ยังไม่ทราบว่าท่านเกิดในราศีอะไรก็ยึดหลักตามวันที่นี้ไปก่อนนะจ๊ะ แล้วก็สำหรับ ท่านใดนะจ๊ะที่สนใจดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์นะคะ อย่าลืมทักแชทแอดไลน์อาจารย์เข้าไปนะคะ อาจารย์มีเปิดสอนเรียนไพ่ทาโร่และไพ่ออราเคิลด้วยนะคะ หรือว่าท่านจะเรียนเป็นกลุ่มนะคะ ค่าใช้จ่ายของคุณก็จะลดลงเนาะ อาจารย์รับกลุ่ม เพียงแค่3ท่านเท่านั้นนะคะ อาจารย์จะสอนตัวต่อตัวสอนออนไลน์นะคะ ใครไม่ได้ตรงไหนเราจะได้บอกกันได้นะคะ โอเค การดูดวงครั้งนี้นะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมนะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงถึงท่านใดนะคะ และท่านที่เป็นเพศที่3 หรือว่าผู้หญิงผู้ชายก็ดูคลิปของอาจารย์คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ชาวราศีเมถุนในเดือนพฤษภาคม 2563 นี้ ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย มาดูกันนะจ๊ะ โอ้โห ชาวราศีเมถุนอาจารย์เห็นว่านะจ๊ะ ตัวคุณเองนะคะ ในช่วงของเดือนพฤษภาคมเนี้ย ตัวคุณรู้สึกว่ามันมีอุปสรรคหรือว่าปัญหาอะไรมากมายนะคะ อาจจะเป็นด้วยจากคนรักของเราที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันมีอุปสรรคต่อการดำเนินชีวิตของตัวเองนะ ตัวคุณเองต้องการความเป็นอิสระ ต้องการ ความเป็นเขาเรียกว่าอะไรความส่วนตัวของตัวเองให้มากที่สุดนะ มันอาจจะมีปัญหาเรื่องของความรักเรื่องของการเวลาไม่ใช่การเวลาเรื่องของเวลาที่มีให้กันซึ่งกันและกันนะคะซะมากกว่าในเรื่องอื่นนะคะปัญหาเรื่องมือที่3ไม่มีนะจ๊ะเมถุนเดือนนี้ถ้ามันมีมันก็หมดไปและมันจบไปนานแล้วแหละตัวคุณเองนะไม่ต้องห่วงในเรื่องของสิ่งนั้นเลยถ้ามันมีเรื่องของมือที่3นะมันจบไปแล้วค่ะจบไปและจบไปแล้วด้วยนะแต่ว่ามันมีบาดแผล มาถึงแค่เดือนนี้เท่านั้นเองนะมันเพราะฉะนั้นใคร ที่เรื่องราวเรื่องของมือที่3มันจบไปแล้วนะคะเดือนนี้ปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระปล่อยตัวเองให้สนุกสนานปล่อยตัวเองให้มีความสุขนะคะอย่าเพิ่งคิดหรือว่า กลับไปคุยกับคนรักเก่าหรือว่าอย่าเพิ่งคิดที่จะหาเรื่องคนรักอีกเลยนะเพราะมันเรื่องมันจบไปแล้วเพราะฉะนั้นชีวิตคุณต้องได้เริ่มต้นหรือว่าได้ชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นนะจ๊ะสำหรับชาวเมถุน นะ สำหรับคนรักที่ยังรักกันดูดีอยู่นะคะช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรมากเขา คนรักของคุณน่ะมีภาวะที่เขาค่อนข้างจะเครียดนิดหนึ่งนะเขา บางคนคนรักบางคนนะคะก็ตกงานนะเกิดภาวะแบบนี้หรือว่าตัวคุณกับตัวเขาตกงานกันทั้งคู่ไม่มีอะไรที่จะทำนะไพ่มันขึ้นมาแบบนี้จริงๆในช่วงภาวะแบบนี้นะคะแต่ไม่เป็นไรตัวคุณน่ะและตัวคนรักเองนะคะ ตอนนี้ถ้าคุณยังไม่ได้งานนะ คุณจะได้งานในช่วงของเดือนนี้นะคะคุณจะได้กลับไปทำงานแน่นอนคุณจะได้รับชัยชนะนะจ๊ะคุณจะหาทางออกในชีวิตของตัวคุณและตัวเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะจ๊ะชาวเมถุน อ่ะคนรักของใครที่แน่นิ่งก็ปล่อยเขาแน่นิ่งไปเถอะคนรักเก่าด้วย อ่ะหันหลังให้กันใช่ไหมอ่ะหันก็หันจ้ะ นะแต่ดูในอนาคตแล้วก็ยังพยายามที่จะประคับประคองความรักของเราไปได้นะประคับประคองไปได้อาจจะเป็นช่วงเบื่อหรือว่าช่วงไหนช่วงที่เราจะต้องแบบ ทำอะไรเป็นตัวของตัวเองอย่างนี้ซะมากกว่านะมันไม่มีอะไรมากอะค่ะ มันมีความรู้สึกเหมือนเอ๊ะทำไมเขาไม่สนใจเอ๊ะทำไมเขาไม่ใส่ใจในตัวเราเลย เราด้วยอาจจะเป็นเราด้วยอาจจะสลับกันอาจจะเป็นเราด้วยที่ว่า เราก็ไม่ได้สนใจเขาเขาก็ไม่ได้สนใจเรา อะไรประมาณนี้แต่จริงๆมันก็ไม่มีอะไรนะมันอาจจะเป็นด้วยของเวลาภาระหน้าที่ที่เราจะต้องทำ ถามว่าเขารักเราน้อยลงไหมไม่นะ ตัวคุณรักเขาน้อยลงไหมไม่นะมันเป็นแค่ช่วงแบบเนี้ยในช่วงของเดือนพฤษภาคมอะชาวเมถุนไม่เชื่อคุณก็ลองดูต่อไปความรักไม่จืดจางมันอาจจะเป็นอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นอุปสรรคก็ได้ ที่ นะมันคืออุปสรรคของความรักของคุณนะประคับประคองมันไปให้ดี มันไปได้จ้ะไม่มีคำว่าจบนะตัวคุณเองก็ให้ระวังเรื่องของอารมณ์ก็แล้วกันนะคะบางทีคุณก็หงุดหงิดอะหงุดหงิดใส่คนรักอะไรอย่างเงี้ยคนรักแบบโอ๊ยไม่ยอมมองหรือว่าไม่ยอมสนใจเราจะพูดอะไรไปก็โอ๊ยรำคาญอะไรแบบนี้แต่จริงๆมันก็ไม่มีอะไรนะคะมันอาจจะเป็นภาวะ เครียดของกันและกันก็ได้นะแต่จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรถ้าคุณได้ยินคำนี้ขึ้นมา อย่าเพิ่งน้อยใจหรือว่าอย่าเพิ่งเตลิดไปหรือว่าอย่าเพิ่งบอกเลิกคนรักไปการที่คุณพูดออกไปอะคำพูดของคุณค่อนข้างจะศักดิ์สิทธิ์นะคะชาวเมถุนเพราะคุณตัวคุณเองเป็นธาตุลมวาจาของคุณนั้นสำคัญยิ่งนะคะอารมณ์ของคุณจะแปรปรวน ด้วยเช่นเดียวกันนะชาวเมถุน สำหรับคนโสดอาจารย์เห็นว่า ยังไม่มีใครเข้ามาเลย เพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวคุณเองอะชาวเมถุนตัวคุณเองยังไม่ต้องการใครที่จะเข้ามาในชีวิตในช่วงนี้เพราะว่าตัวคุณค่อนข้างจะลำบากอยู่พอสมควรหรือว่ายังเจ็บลึกอยู่ในใจนะยังไม่อยากที่จะได้ใครเข้ามาทำให้ปวดหัวอีกนะ ถึงแม้มีเข้ามาคุณก็ไม่สนหรือว่าไม่ชอบเขาคุณไม่อะไรเลยโอ๊ยมาทำไมฉันอยากโสดใช่ไหมชาวเมถุน พอเข้ามาแล้วมันไม่ใช่สเปคของคุณด้วย ผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้ ฉันไม่ได้ต้องการเขาเลยฉันไม่ชอบอะมาทำไมอะไรแบบนี้นะคะชาวเมถุนจะเป็นอารมณ์แบบนี้สำหรับ คนโสดเพราะว่าตัวคุณอะอยากสนุกสนานอยากมีความรื่นรมย์อยากใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนอยากใช้เวลาอยู่กับตัวเองหรือว่าอยากใช้เวลาอยู่กับครอบครัวซะมากกว่าหรือว่าการงานการเงินของคุณคุณจะต้องรีบเร่งหาเงินนะชาวเมถุนแต่ บอกได้เลยว่า มันมีแต่คุณไม่เอา ก็แล้วกันนะมันก็มีลักษณะยังไงก็ คนคนนี้มันเป็นลักษณะที่ไม่ใช่สเปคของคุณอะ อาจจะเป็นแบบ สมมติว่าคุณชอบลักษณะผู้ชายขาวตี๋อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหมาทีเดียวบึกบึน กำยำอะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะไม่ชอบนะบางคนก็ชอบแบบ เข้มๆแต่มาทีก็แบบเนิร์ดๆเลยอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ใช่สเปคของคุณนะก็ได้ นะคะถ้าเป็นผู้ชายเจอผู้หญิงคุณอาจจะชอบผู้หญิงในลักษณะแบบนี้แต่สิ่งที่ผู้หญิงคนนั้นเข้ามาอาจจะไม่ถูกใจคุณนะคุณต้องการคนแบบนี้แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังโสดต่อไปนะจ๊ะอยากอยู่ตัวคนเดียวไปก่อนเอาเถอะเมถุนยังไม่ต้องเร่งรีบนะ คนที่มีคนรักน่ะเหมือนที่อาจารย์บอกอ่ะมันหันหลังให้กันมันคืออารมณ์มันคือความเครียดมันคือความเบื่อหน่ายหรือว่า ก็แค่เท่านั้นเอง คุณกับเขาสามารถที่จะประคับประคองกันได้แน่นอน มันไม่มีปัญหาในเรื่องของเรื่องแบบนี้เรื่องของความรักนะคะ สิ่งที่ คนที่เจ็บมาก่อนนั้น อาจารย์คิดว่าเดือนนี้มันเป็นช่วงของเดือนที่จะต้องรักษาบาดแผลของตัวเองนะหรือใครที่เพิ่งเลิกลากันไปเพราะฉะนั้นคุณมันก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งด้วยเหมือนกันนะคนที่เพิ่งเลิกกับแฟนมาแล้วทีนี้มันรู้สึกแบบโอ๊ยมันยังไม่พร้อมที่จะมีใคร นะคะมันรู้สึกว่ามันยังเหนื่อยๆอยู่ กับแผลที่โดนมาค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะแต่ไม่เป็นไรคุณชนะใจตัวเองได้ คุณชนะในตัวเขาได้ มันไม่มีใครที่ชนะใจตัวเองได้นะนอกจากตัวเราเองนะคะโอเคนะคะชาวเมถุนอาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันเดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กันดีกว่านะคะว่าไพ่ Oracle จะให้คำแนะนำอะไรของกับคุณบ้างนะคะ โอเคค่ะนั่นไงแน่นอนไพ่ Oracle ก็ออกมาแล้วว่าตัวคุณเองนะคะต้องมีความเข้มแข็งแล้วก็ต้องมีความอดทนนะ คุณจะต้องสู้มันไปให้ได้แม้ว่าแผลนั้นมันจะบาดลึกเข้าไปในหัวใจคุณมากแค่ไหนสิ่งสุดท้ายแล้วคุณก็ชนะมันให้ได้นะคะในเดือนนี้อาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะไม่ว่าเวลามันจะยาวนานแค่ไหนความรักของคุณจะยาวไกลมากเท่าไหร่นะมันก็ยังยาวไกลไป มากเหมือนเดิมนะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันทำให้ตัวคุณและตัวคนรักคุณค่อนข้างจะมีความสุขมากเลยทีเดียวแม้ว่าคุณจะนั่งหันหลังให้กันก็แล้วแต่นะในช่วงเดือนนี้แต่จริงๆแล้วมันเป็นความรักที่ยืนยาวและยืนยงนะจ๊ะสำหรับชาว เมถุนนะคะคลิปนี้อาจารย์ต้องขอลาไปก่อนนะคะยังไงอย่าลืมเข้าไปติดตามในช่อง YouTube เอ้ยโทษทีใน Facebook ของอาจารย์ด้วยนะคะอาจารย์มีไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์เวลา 14 นาฬิกานะคะของทุกๆวันอาทิตย์นะอาจารย์มีดูดวงฟรีนะคะแล้วก็มีดูดวงรายสัปดาห์นะคะสำหรับทุกๆท่านด้วยนะคะใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะจ๊ะสำหรับการดูดวงครั้งนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะไม่ได้เฉพาะเจาะจงถึงท่านใดนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะทักแชทแอดไลน์อาจารย์ได้นะจ๊ะคลิปนี้อาจารย์ต้องขอลาไปก่อนขอให้ชาวเมถุนมีความสุขทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ